เอลซัลวาดอร์อาจจะล่มสลายเพราะว่ามีการใช้ Bitcoin เป็นเงินสกุลรองในประเทศ และเศรษฐกิจของเอลเอลซัลวาดอร์อาจจะล่มสลายลงเลยก็ได้ เดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดหลังคลิปนี้กันนะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในคอนเทนต์เกี่ยวกับ Bitcoin เช่นเคยนะครับ เรามาอัปเดตข่าวสารในเอลซัลวาดอร์นะครับ จากนักวิชาการคนหนึ่งนะครับ ชื่อสตีฟแฮงเกอร์นะครับ ศาสตราจารย์ด้านเศรษฐศาสตร์ประยุกต์ที่มหาลัยจอห์นส์ฮอปกินนะครับ ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Bitcoin นะครับ ที่มีการใช้เงินสกุลที่ถูกต้องในประเทศเอลซัลวาดอร์นะครับ ว่ามีผลกระทบอย่าง อะไรบ้างนะครับ โดยรวมเขาบอกว่ามันจะพังอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งการพังเนี่ยมันมีหลายสาเหตุด้วยกันนะครับ เขาก็จะยกตัวอย่างนะ อย่างตัวแรกนะครับ เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะครับ เราก็จะเห็นการสัมภาษณ์นะครับ ถึงของ Kitcho News นะครับ ศาสตราจารย์แฮงเกอร์นะครับ หรือสตีฟแฮงเกอร์เขาได้กล่าวว่า อ่า ถ้านะครับ อันนี้เราเข้าประเด็นแรกเลย ถ้าสมมุติว่า Bitcoin เนี่ยนะครับ มี การใช้นะครับ ในเอลซัลวาดอร์นะครับ และเป็นประเทศแรก ประเทศเอลซัลวาดอร์เนี่ยอาจจะพัง นะครับ เพราะอะไรนะครับ เงินอาจจะไหลออก ไหลออกเพราะว่าประเทศต่างๆที่แบน Bitcoin อย่างรัสเซียอย่างจีนเนี่ยนะครับ เขาก็ มาที่ประเทศเอลซัลวาดอร์เพื่อจะ แลกเงินสกุลของตัวเองเนี่ยเป็น Bitcoin นะครับ คือเอาเงิน เงินสกุลของตัวเองเนี่ยกลับเข้าไปนะครับในประเทศของตัวเองนะครับ ดังนั้นเงินต่างๆเนี่ยมันจะ outflow นะครับ มันจะรั่วไหลออกไปนะครับ ทำให้เอลซัลวาดอร์เนี่ยไม่สามารถรักษามูลค่าหรือป้องกันมูลค่าของเงินได้ เป็นเรื่องที่สำคัญมากว่าเงินอาจจะรั่วไหลในออกจากนอกประเทศก็ได้นะครับ เพราะว่าเอลซัลวาดอร์เนี่ยไม่มีเงินสกุล ของตัวเองนะครับ แล้วไปใช้เงินสกุลคริปโตเคอเรนซีนะครับของ Bitcoin ซึ่งมี มันเป็นเงินสกุลที่มันเป็นกึ่งทั้งเงิน fiat ทรัพย์สินนะครับ หรือสินทรัพย์นะครับ นั้นพอแลกเปลี่ยนนะครับเป็นเงินสกุลนะครับในประเทศนั้นๆ ทางเอลซัลวาดอร์ก็อาจจะเสียเปรียบเรื่องมูลค่าของเงินนะครับ ส่วนที่สองนะครับคือระบบบัญชีอุตสาหกรรม นะครับ ธนาคารแบบดั้งเดิมเนี่ยยังไม่เข้าถึงประชาชนนะครับ ซึ่งมีประมาณโดยเฉลี่ยคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ยังไม่มีบัญชีธนาคารเลยด้วยซ้ำนะครับ นั้นประชาชนนะครับยังไม่ได้ยอมรับในเงินสกุลนี้ยังไม่ได้ใช้อย่างแพร่หลายนะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือว่าเงินนี้มันจะเริ่มใช้อย่างไรให้มันแพร่หลายนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเอาเงินไปแลกกับค่าบริการของรถแท็กซี่นะครับ เป็นเงินสกุล Bitcoin และคนยังใช้เป็นเงินสกุลดอลลาร์อยู่ แปลว่าผู้แลกก็อาจจะเสียเปรียบนะครับ อันนี้ผมขอเสริมนะครับว่าผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับทฤษฎีของ สตีฟแฮงเกอร์เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เงินสกุล Bitcoin นะครับก็อาจจะอยู่กับคนแค่ หนึ่ง สอง สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับอาจจะเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าแพงนะครับหรือว่าเป็นสินค้าที่มีมูลค่าแพงอย่างเทสลานะครับรถไฟฟ้ารถยนต์บ้านก็อาจจะเอาไปแลก Bitcoin เนี่ยคุ้มนะครับ ฉะนั้นเรื่องนี้นะครับก็บอกได้เลยว่าสตีฟ สตีฟแฮงเกอร์นะครับก็อาจจะ ผิดนะครับ นั้นสตีฟแฮงเก้นะครับเขาก็บอกอีกนะว่า Bitcoin เนี่ยจะมีปัญหานะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเจรจากับ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับ อันนี้นะครับไม่ใช่สตีฟนะครับแฮงเก้คนเดียวนะครับที่ออกมาบอกอย่างนี้นะครับธนาคาร เจ พี Morgan นะครับก็ออกมาบอกเหมือนกันนะครับว่าเขาได้แสดงคิดความคิดเห็นเนี่ยคล้ายคลึงกันนะครับของแฮงเก้นะนะครับโดยเฉพาะการ ยากที่จะเห็นผลประโยชน์เป็นรูปธรรมการยอมรับ Bitcoin และมันอาจส่งผลต่อการเจรจา ไอ เอ็ม เอฟ ตรงนี้นะครับหมายความว่าอะไรนะครับเพราะว่า ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยถ้าจะปล่อยกู้เขาจะปล่อยเป็นดอลลาร์ถ้าเกิดชำระหนี้ต้องรับดอลลาร์เท่านั้นถ้าเกิดจะเป็น Bitcoin เอา Bitcoin ไป เป็นเครื่องมือในการชำระหนี้เนี่ย Bitcoin ต้องเท่ากับมูลค่าของดอลลาร์นะครับดังนั้นเรื่องนี้บอกได้เลยว่าเป็นเรื่องหนักนะครับของของเอลซัลวาดอร์เพราะว่าประเทศอื่นๆเนี่ยยังไม่ได้ยอมรับเงินสกุลคริปโตเคอเรนซีอย่างกว้างขวางและเป็น อย่างถูกกฎหมายเหมือนในประเทศเอลซัลวาดอร์นะครับทำให้ประเทศเอลซัลวาดอร์ต้องถึงข่าวที่จะต้องโดดเดี่ยวนะครับคือว่าถ้า Bitcoin เนี่ยมันจะต้องออกนอกประเทศและข้ามพรมแดนสิ่งที่เป็นปัญหามากที่สุดคือต้องแลก Bitcoin มาเป็นเงินสกุลดอลลาร์ก่อนสมมุติว่าคุณต้องการที่จะ ไปประเทศอื่นนะครับแล้วก็แลกเป็นเงินสกุลดอลลาร์นะครับจากตู้ เอ ที เอ็ม แปลว่าคุณต้องเอา Bitcoin เนี่ยไปแปลงเป็นเงินดอลลาร์ก่อนซึ่งเทคโนโลยีเหล่านี้มันยังมาไม่ถึงนะครับแต่ไม่ว่าอย่างไรนะครับข่าวของสตีฟแฮงเก้ออกมานะครับในการด้านลบเกี่ยวกับ Bitcoin แต่ในประโยคสุดท้ายเขาบอกว่า เขาได้ทวิตว่านะครับคริปโตเคอเรนซีอาจเป็นเงินสกุล ของเงินในอนาคตนะครับไม่ใช่ Bitcoin ซึ่งอันเนี้ยท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไรสามารถให้ความคิดเห็นมาได้ สำหรับตัวผมนะครับผมขอแสดงความคิดเห็นอย่างนี้นะครับในประเทศเอลซัลวาดอร์นะครับใช้ เงินสกุลคริปโตเคอเรนซีนะครับอย่างถูกกฎหมาย เป็นแค่ short term หมายถึงเป็นแค่ระยะสั้นนะครับ เกมครั้งนี้เป็นแค่ระยะสั้นเพื่อปั่นกำไรนะครับและปั่นราคาของ สินทรัพย์ คริปโตเคอเรนซีเท่านั้นเองนะครับ ฉะนั้น เป็นเครื่องมือของคนรวยนะครับในการปั่นสินทรัพย์พวกนี้ให้ได้มีมูลค่า เก็บความมั่งคั่งของตัวเองได้มากที่สุด อันนี้เป็นเรื่องแรกเลยนะครับเรื่องที่สองนะครับที่ผมเห็นเรื่องนี้นะครับว่า อ่ามันเป็นแค่ short term นะครับเพราะว่า เรายังไม่เห็นไม้ตายของสหรัฐอเมริกานะครับที่มีเงิน สกุลดิจิตอล ดอลลาร์ มาใช้ในประเทศ ฉะนั้นถ้าพี่ใหญ่อย่างอเมริกามีการใช้เงินสกุลดอลลาร์เมื่อไหร่ น้องเล็กอย่างเอลซัลวาดอร์จะไม่ตามพี่ใหญ่อย่างอเมริกาหรอกครับ ฉะนั้น การออกกฎหมายพวกนี้เกี่ยวกับเงินสกุลดิจิตอลเนี่ยนะครับ เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ ธนาคารภาคเอกชนอย่างฟินเทคนะครับที่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับได้ ให้ เงินสนับสนุนกับธนาคารนี้คืออ่าซื้อเป็นหุ้นเอาไว้นะครับเพื่อจะให้ธนาคารเนี่ยนะครับ อ่าสามารถมีเงินนะครับก้อนหนึ่ง เพื่อจะไปเปิดสาขาใน ลาตินอเมริกานะครับและผลสำรวจว่าถ้าฟินเทคเนี่ยเข้าไปในลาตินอเมริกาได้ สิ่งที่ตามมาคือ การเข้าถึงนะครับของคนบางกลุ่มที่ไม่สามารถเข้าถึง ใน ระบบธนาคารแบบดั้งเดิมถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศเอลซัลวาดอร์ และผมจะบอกได้เลยว่าธนาคารฟินเทคจะกินเรียบนะครับฉะนั้นธนาคารฟินเทคนะครับก็พอ มันเป็นธนาคารแบบพวกฟินเทคนะครับหรือ decentralized หรือธนาคารที่อ่ามันเป็นระบบออนไลน์อย่างเดียวนะครับ มันจะสามารถรับเงินได้ทั้งสองสกุลคือดิจิตอล เงินสกุลท้องถิ่นนะครับ และ เงินสกุลคริปโตเคอเรนซีอย่างพอเหมาะพอเจาะด้วย ฉะนั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆที่ ในช่วงสามปีนี้หรือสองปีเนี่ยเอลซัลวาดอร์เนี่ย จะสามารถ ประคับประคอง กระแส การใช้เงินสกุลดิจิตอลอย่าง Bitcoin ได้นานเท่าไหร่นะครับและมีการปรับตัวได้มากน้อยขนาดไหน ซึ่งตอนนี้เราต้องดูกันในระยะยาว แต่ผมเชื่อว่าเขาทำได้นะครับ อย่างแน่นอนแต่ว่า เกมมันเป็นอย่างไรเนี่ยเราต้องดูในอนาคต สำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านนะครับได้ติดตามชมเกี่ยวกับคอนเทนต์เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีกันนะครับเราจะฝากทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับและกดปุ่มติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราเป็น สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เท่าเลยทีเดียว และต่อไปนะครับเราก็จะมีสี่ช่องทางด้วยกันคือ Blockdit Facebook YouTube และ Line กลุ่มนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามเราได้เราจะขอกำลังใจทุกคนนะครับโดยเฉพาะ Line กลุ่มนะครับเราจะเป็น อ่าของรางวัลนะครับสัมมนาสัมมนาคุณเป็นด้านความรู้นะครับให้กับพวกท่านเลยทีเดียว ถ้าเกิดเข้าไปนะครับสามารถไปพูดคุยกับเพื่อนได้เลยในนั้นนะครับก็จะมีคนที่เป็นคนใจดีนะครับที่เป็นผู้ช่วยแอดมินก็ จะโพสต์เกี่ยวกับข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับเข้าซื้อนะครับสินทรัพย์นะครับเกี่ยวกับเงิน กับเหรียญพวกนี้รายวันนะครับหรือความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีหรือจะหาที่ปรึกษาสามารถเข้าไปได้เลยสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามชม เรากันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ